ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ โอ้ย <coughs> พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนเลข 231412345 ทุ่ม 14 นาทีอย่างนี้นะคะ กับการรีวิวเกม City U คนเดิมนะคะแปลกหน้าแปลกตาเนื่องจากอะไร ตัวละครแปลกใหม่แน่นอนว่าจะไม่แปลกใหม่สำหรับคนที่ติดตามเพจมาตลอด และบ้านแปลกใหม่ก็ไม่แปลกใหม่เหมือนกันถ้าติดตามเพจมาตลอดนะคะแน่นอนว่าช่วงท้ายของแต่ละวิดีโอ คุณผู้ชมหลายๆคนคงขี้เกียจดูกันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีหลายคนที่ไม่ได้ดู เพราะฉะนั้น ฝากเพจแม่งตอนนี้เลยค่ะ เพจดันนะคะ นี่ค่ะ City U by Madness นะคะ อย่าลืมนี่คือเพจของดันใครยังไม่ได้กดไลค์กดกันซะ ขอบคุณสำหรับ 1,512 ไลค์มากเลยนะคะ เกิน 1,500 แล้วอยากจะกราบเท้าเหลือเกินนะคะ ก็ใครมีอะไรก็มาแล้วก็กดไลค์อะไรก็มารีวิวคำถามอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ละกัน วันนี้จะมารีวิวอะไร แน่นอนวันนี้ อยู่ในช่วงฟุตบอลโลกเนาะแล้วก็มีการอัปเดตกิจกรรม มีการอัปเดตกิจกรรมของเกม City U เป็นกิจกรรมเตะฟุตบอลจ้า คนที่เล่นมานานหรือคนที่ มีความรู้หลายๆคนก็จะรู้ว่าเวลามีกิจกรรมมีสถานที่ใหม่เกิดขึ้น เราต้องไปที่ไหนคะ ต้องมาที่น้ำตกนี่ค่ะ สถานที่เล่นกิจกรรม เปิดเฉพาะเวลามีกิจกรรม คลิกเข้าไปถามมาพอดีขอโทษค่ะกดปิดนะคะ ที่ Festival Square นะคะ สถานที่จัดงานเทศกาลต่างๆมีเทศกาลอยู่แนวหลายคนแนวหนึ่งก็ได้ไปโลด เอาเป็นว่าช่วงทำคลิปเรา กดกระซิบไปแล้วกันเนาะ โอเคแถมแทมถึงแล้วสถานที่ไม่แปลกตานะคะเป็นไงดูนี่คนนี้แต่งชุดฟุตบอลมีลูกบอลในมือมีลูกบอลในหัว คนนี้มีลูกบอลในหัวโอ้นี่เลยคนนี้แต่งตัวเหมือนเราด้วยแต่เป็นผู้หญิงสวยงามมากงั้นก็เป็นคู่กันนะคะแต่ดันเป็นตุ๊ดนะคะเพราะงั้นคู่กันไม่ได้นะคะ ค่ะ พอสถานที่ใหม่มาแน่นอนค่ะต้องกดดูก่อนนะคะพอเดินเข้ามาตรงนี้นะคะเป็นถังขยะรีไซเคิลมี Abydos VR Fashion นะคะมีเสื้อมี NPC Indie อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้แน่นอน Penalty Kick นะคะ เตะบอลนี้เอง Channel หนึ่งจะมีวางอยู่ 4 อันนะคะ เพราะฉะนั้นจะเล่นพร้อมกันได้ครั้งละ 4 คนนะคลิกที่ MC Indie ยินดีต้อนรับกดพูดคุยดูก่อน ยินดีต้อนรับเอ้าได้พูดคุยทำเผือกทำเมลถังขยะมะม่วงอะไร มีกดซื้อของแล้วก็แลกเปลี่ยนนะคะ คลิกซื้อของเลย มาดูโหมดเครื่องแต่งกายนี่ค่ะ ลูกบอลสำหรับเดาะบนศีรษะ 69 โกนะคะเด้งดึงเด้งดึงอย่างนี้ และอันนี้คือลูกฟุตบอลสำหรับมือถือไม่ใช่มือถือโทรศัพท์นะคะ ใช้มือนะคะถือนะคะ นี่ค่ะ อยู่ฝั่งขวามือตรงนี้ดูดิตรงนี้นะคะ ราคา 5,000 นะคะ ลูกบอลดอกหัว 69 โกนะคะ แล้วก็ เวลาคนที่จะเล่นคุยกับอินดี้เสร็จมาคลิกที่ตรงนี้ค่ะ MSC นะคะ นี่ ตั๋วแห่งดวงดาว ตั๋วที่ใช้สำหรับเริ่มเล่นมินิเกมต่างๆ เอาไว้เล่นอีดอกบอลเตะบอลเข้าโกลตรงนี้นะคะ ราคา 375 โกลเท่านั้น บอกเลยว่าถูกมาก ถูกกว่าอีปาโป่งครั้งก่อนใบละพัน หมดตัวแทบจะขายตัวกินเลยทีเดียวเชียวนะคะ มาดูของรางวัลแลกเปลี่ยนกันก่อน อ้าว คลิกเร็วเกินไปไม่ขึ้นเลยชนิด แน่ ทำตัว แน่ ไม่ขึ้น ลองย้าย ลองย้ายหน้าไปสิ เป็นอะไรไปนะประเทศไทย นี่เนี่ย อ้าว ค้างเวรกรรม เวรกรรมพระฤทัย ต้องรีใหม่หนึ่งรอบนะคะ รี ปัญหามีเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็อย่าเครียดนะคะ เกิดปัญหาก็กด F5 refresh แค่ทีเดียวแค่นั้นนะคะ อย่าไม่ต้องไปเครียดมากนะคะ บางคนนะคะ เข้าเกมมานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พออยู่หน้านี้นะคะ โหลดติด 0% นะคะ หนูก็นั่งรอไปชั่วโมงกว่า หนูไม่ต้องรอขนาดหนูบ้าหรือเปล่าลูก กด F5 refresh ค่ะ เป็นพี่พี่รอนาทีหนึ่งพี่ก็แบบ ไม่ไหวแล้วค่ะ พี่ก็กด refresh ไปแล้วค่ะ ค่ะ โผล่มาได้สักทีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ก็มันค้างไปตรง 50% เนาะ แล้วก็ลองเข้าอีกครั้งก็ค้างอยู่ แล้วก็เลยเปิดเครื่องดูนะคะ คืออีเครื่องที่ใช้อัดมันไม่ค่อยแรงนะคะ แล้วก็ น้องดิฉันก็ไปกดโหลดหนังไว้ ตอนนี้กดหยุดแล้วนะคะ แล้วก็บวกกับว่าเมื่อกี้นะคะ มีแมลงสาบเดินมานะคะ และดันเกลียดแมลงสาบมากเลยจัดการฆ่ามันไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาอัดกันต่อเลยค่ะ ใจเต้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอามาดูเสื้อกันนะคะ มีกางเกงทีมฟ้าขาวนะคะ กางเกงทีมแซมบ้า เสื้อทีมสยาม เสื้อทีมซามูไร เสื้อทีมอินซีเหล็ก นะคะ ถ้าเป็นเสื้อทีมอะไรก็ตามนะ เสื้อทีมสีฟ้าอ่อน เสื้อทีมกระทิงดุ สิงโตคำราม ฟ้าขาว แซมบ้า อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็รองเท้าเนาะ ก็ อัตราการแลกเปลี่ยนนะคะ เหรียญแห่งดวงดาวนะคะ 45 เหรียญสามารถแลกรองเท้าได้ แลกกางเกงได้ ส่วนเสื้อต้องใช้ 60 เหรียญนะคะ ดูจากท่าทางแล้ว น่ามีคนเยอะนะคะ ถามว่าได้เล่นไหมก็อาจจะได้เล่นนะคะ แต่อาจจะนานหน่อยก็ ย้ายละกัน และป้องกันการค้าง ไปแนว9เลยค่ะ คนโล่งสดใสหัวใจ4ดวงมากดซื้อเลย เตะให้ดูสัก10ครั้งละกันเนาะ กดซื้อครั้งที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอ้ยโอเค ค่ะ ตอนแรกคลิปนี้นะคะ บอกไว้ก่อนว่าจะอัดตอน4ทุ่มนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาตอน5ทุ่มนะคะ เนื่องจากว่าไม่ไหวค่ะ อยู่แบบปวดหัวหนักมากค่ะ ไม่รู้เป็นไรอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งกินยาพาราไป2เม็ดเนี่ย โอ้โหแบบ ตึ๊บเลยอะยกหัวแทบไม่ไหวอะ นะ ก็เลยจัดการ <coughs> ไปนอนตอน 2 ทุ่มกว่าหรือ 3 ทุ่มนี่แหละประมาณนั้นแหละ แล้วก็ตื่นมา 5 ทุ่มเมื่อกี้แล้วก็รีบวิ่งลงมาอัดนะมาซื้อตั๋วเสร็จแล้วมานี่เลย penalty kick นะคะ เลือกเอาราคา 1 2 3 4 นะคะ ถามว่ามีเทคนิคการตรงการเตะให้ดูไหม ไม่มีอะค่ะ เดี๋ยวก็คงจะมี ทางเพจ City U GM คงหาคลิป สอนตรงสอนเตะอะไรมาเองแหละ คลิปนี้ไม่ได้สอนนะคะ รีวิวให้ดูเฉยๆค่ะ แต่บอกเลยว่า ราคาถูกกว่าและง่ายกว่าอีการปาลูกดอกครั้งนั้นมากค่ะ มา เหมือนเดิมนะคะ การทำก็มีทั้งหมด 10 ลูก คลิกค้างดูลมนะคะ How to play กดคลิกซ้ายค้างเพื่อเล็งเป้าให้มีความแม่นยำมากขึ้น ปล่อยเมื่อต้องการเตะ ทิศและลมมีผลต่อความแม่นยำ ถ้าเล็งนานเกินไปลูกบอลจะถูกเดาะออก อะไรก็ว่าไป เห็นไหมเลื่อนได้ เห็นไหม สังเกตอีตา สังเกตอีตาของนี่เห็นไหม มีมองฝั่งซ้าย มองฝั่งซ้าย เตะไปฝั่งขวาแม่งเลย ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลทุกครั้งหรือเปล่า บางครั้งมันก็ไม่ยอมมอง เนี่ย ถ้าเราเดาทางนักอีโกประตูออกนะ แม่งไปทางเดียวหมดเลยอะ เห็นปะ นี่แม่บอกจะบอกได้ทีนะ เดาทาง เดาทาง ต้องเดาทางให้ออก บางครั้งมันก็ทำหน้าอาเบะนะคะ เวลามันทำหน้าอาเบะนี่เราจะเตะเข้าทุกครั้งเลยค่ะ แต่ถ้ามันทำตาเป็นประกายสีเหลืองวิ่งขึ้นมานี่ โอ้โห วิ่งขึ้นมานี่เตะไม่เข้าเลยค่ะ เหรียญแห่งดวงดาว2 เคยเล่นได้สูงสุดคือมันมี10คะแนนใช่ไหม ดันเคยเล่นได้9คะแนนนะคะ ได้มา3เหรียญ เห็นไหมง่ายๆ ก็เวลาเตะนะคะ อย่าไปแบบ ชาร์จหน่อย ชาร์จหน่อย ไม่ใช่แบบ เนี่ย คลิกที่หน้าเตะ เห็นไหม มันป้องกันได้ เขาก็บอกอยู่ว่าให้คลิกค้างแล้วดูทิศทางลม ทางขวา 2 กิโลเมตร กดคลิกค้าง เอาแบบเอาใกล้ๆเนี่ย เอาใกล้ๆแล้วเตะเข้าไปเลย มันจะแรงมาก โป้งเข้าไป นะ เมามันมาก โป้งเข้าไป เอาเป็นว่าในการเล่นครั้งหนึ่งนะคะ พยายามเตะให้ได้ 4 ครั้งขึ้นไปเนาะ เตะเข้า โอ้โห ไปนู่นเลย เตะเข้าโก 4 ครั้งขึ้นไปนะคะ ก็จะได้มานะ ได้เหรียญไปแลกกันนะ สักครั้งหนึ่งไปอะไรไป แหม ป้องกันได้อีก บางคนเตะได้10ครั้งก็น่าจะมีนะคะ เตะได้ขนาดนั้นหนูไปแข่งบอลโลกเลยไหมลูก บอก GM ส่งตัวหนูไปเตะแข่งกับฟุตบอลโลกหน่อยค่ะ จะว่าไปท่ามันก็น่าเกลียดเนาะ มาเด้งเต้าเด้าเด้าอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ โอ้โห ทำตาวิง ทำตาวิง ทำหน้าอาเบะ ทำหน้าอาเบะ <coughs> มองขวา มองซ้ายไปขวาค่ะ อ่ะ อุ้ย เตะวืด เตะวืด คือต้องลองมาเล่นดู มาเล่นง่ายจริง อีตัวมือโกนี่หน้าเหมือนซูเปอร์สามเหมือนกันเนาะ เข้าได้ไงวะเนี่ย เนี่ยป้องกันง่ายเกิน เดี๋ยวฟุตบอลมาเตะหน้าคอมแม่งเอาให้จอพัง นี่โชว์คะแนนนะคะ คนเดียวเล่นแม่งให้หมดเลยค่ะ 3-4 อันนะคะ เดี๋ยวเราเล่นเสร็จเราจะไปดูคนอื่นว่าเล่นได้กี่แต้มกันนะคะตอนนี้5 ทุ่มกว่าแต่มันเป็นวันศุกร์คนคงเยอะแหละ เอ๊ะเตะโดนคนดูคนดูกรี๊ดตายหา นี่แน่ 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 ไอ้ป้องกันฉันทำไม นี่แน่ สักลูกนึงถือว่า ไม่โดนประเทศไทยทำไมทำตัวอย่างนี้ล่ะ เห็นไหมคะ3 ครั้งไม่ขึ้นเลยค่ะ คนเริ่มมาคนเริ่มมาหนีหนีหนีเราเป็นพวกหนีฝูงชนค่ะ เราสีคนน้อยบุกไปเลย บอร์ดโล่งใสๆค่ะมา ฟิว ฟิว เนี่ยมันกระโดดรับได้ยังไงเก่งเกินไปแล้วแน่นี่มาซ้ายหมดเรายิงขวาเอ๊ะมันมาขวามันรู้ได้ยังไง ยิงแม่งเลย แน่นอนครับว่าขอโอ้ยมี2ลูกขอให้ได้4แต้มขึ้นโอเคพอแล้วพอใจแล้วได้มา1ดาวแล้วได้มาเหรียญได้มา1เหรียญแล้ว <coughs> ถามว่าดันอยากได้ชุดอันไหนนะคะบอกเลยว่าไม่อยากได้ชุดอันไหนเลยนะคะ เป็นตุ๊ดนะคะไม่เตะบอลนะคะชุดนักบอลไม่มีผล ต่อการกระทำและการแปลงเพศของดิฉันนะคะเพราะฉะนั้น ขอแค่ลูกบอลเหยาะหัวแล้วก็ลูกบอลถือข้างๆก็พอค่ะ ประเด็นคือขี้เกียจเติมโกนะคะ เตะอะไรวะออกนอกโกจังเลยคุณเนี่ย นี่ก็รับได้ดีเหลือเกินเดี๋ยวกูก็ส่งไปแม่แห่ ปุ้ง นั่นจะสิไหล โอเคค่ะมา จริงๆมันน่าจะมีแบบชาร์จเต็มๆแล้วเตะโดนหน้าแม่งเนาะ ไอ้ยัง อาชาร์จจะเป็นขีดแดงแล้วเตะโดนหน้ามันอะลองไหมลองไหมนี่เนี่ยมันหลบมันหลบ มาฝั่งนี้แน่ต่างมองซ้ายแต่มึงไปขวามึงบ้าหรือเปล่า โอ้ได้6โอเคดีดีดี ถ้าประมาณ4กับ5นี่จะได้มาเหรียญหนึ่งเนาะ6กับ7 6 7 2เหรียญปะ8 9 10นี่น่าจะ8 9 3 14ได้ป่ะลองดูไม่รู้เว้ยทำไม่ถึงมั่วไปมั่วไป ใครมีเกณฑ์คะแนนก็ โพสแปะโพสบอกชาวบ้านชาวช่องจะรู้นะคะ นี่เนี่ย งงงงงง นี่มาเด้งเป้าเด้งเป้าเป็นนักเตะที่เหลี่ยมยี่ได้ไง เนี่ย เราเตะไปซะแรงเชียวมันกระโดดเบามากเลยบล็อกได้ซะงั้นอะ โอ้โหบล็อกได้ทุกทางเลยมึงเก่งมาก โอ้โหนี่กูเตะเฉียดขอบมึงยังบล็อกได้เหรอ เอาใหม่แก้แค้นนี้เราได้3เราไม่ยอมค่ะ เข้าเหรอนะ โอ้ตาเป็นประกายมาก ค่ะคำถามประจำวันนี้นะคะ ด้านหลังของอีโกที่มารับลูกบอลแล้วนะคะมีคนทั้งหมดกี่คนนะคะนับมาให้หมดเลยนะคะใครตอบถูกจะมีรางวัลให้นะคะ แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้ฉันไม่บอกนะคะยังไม่ได้คิดค่ะ อ่ะเหลือครั้งสุดท้ายเนาะอันนี้ก็ได้ เหลืองฟ้าม่วงแดงนะคะข้างหลังใส่สีสีนี้นะคะ คำตอบว่ามีสีอะไรฉันไม่ต้องการฉันต้องการรู้แค่ว่า มีคนนั่งกี่คนนะคะ เขาอยากเขาเย็นไออัดแม่ง แหมใส่เบอร์0บนหัวซะด้วย ตอนมันก็ใส่หมวกมาริโอ โอ้อดเหรียญแล้วเตะแม่งเลย โอเคครบแล้วนะคะ ค่ะพอเราเล่นเสร็จตัวเราจะเดินออกมาเองนะคะเพื่อให้อีกคนที่ต่ออยู่เดินเข้าไปเสียบได้นะคะ ก็ตอนนี้มีกี่เหรียญว่าง มี27เหรียญนะคะถามว่าใช้ไหมไม่ใช้นะคะก็เวลาใครที่ไม่อยากเช็คตรงนี้ก็เนี่ยค่ะกดสิ่งของนะคะจะอยู่ใน special ตรงนี้ อะไรอยู่วะ ฉันพูดอะไรวะ ฮะอะไรอยู่นะ ผิด เลื่อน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  นี่มันอยู่นี่ นี่ ตัวดวงดาวอยู่นี่ อีเหรียญแห่งดวงดาวก็อยู่นี่ ช่อง Material นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ พวกงง อ่ะลงอีกตัวหนึ่ง ไปแนวหนึ่งแล้วกัน แนวหนึ่งคนก็เริ่มน้อยละ เริ่มนอนกันนะคะ อ่ะนี่มาดูสี่คนนี้ก็ได้อ่ะ ใครเตะได้เยอะสุดเอานี้ได้4แล้วอ่ะนี่ได้1นี่ได้3นี่ไม่เตะแล้วหนูไปยืนทำอะไรลูกเตะสิลูก เตะเองก็ได้ แย่งชิงกัน อดเลยเจริญชัย นี่น้ำตาไหล ออกและเสร็จฉันแหละเสียบ ลองเล่นดูจะรู้ว่าง่ายกว่าปาเป้าจริงๆนะคะปาเป้าแม่งแบบ โอ้โห นี่กูปาเป้าหรือกูปาอะไรเนี่ย จริงๆน่าจะมีเสียงเนาะเตะเข้ามีเสียงเฮ้จากท่านผู้ชมอะไรเงี้ย นี่ไง นี่ไง โอ้รู้สึกปวดหัวแล้วได้เหรียญมา2เหรียญโอเค เห็นไหมเนี่ยคนอื่นก็ได้เท่าไหร่มาดูกันสิ6เหมือนกันเห็นไหม นี่ได้5แล้ว โอ้6แล้วโอ้นี่ได้7นี่ได้7แล้ว โอ้ได้8แล้วได้8แล้ว10ไหมลูกเอา10ไหมลูกคนเนี้ยไม่ได้โอเคได้8ขึ้นแค่6ได้ก็ได้มา2เหรียญแล้วค่ะไม่ต้องโลภมากนะคะคือกิจกรรมนะคะวันนี้เป็นวันที่20นะคะคือกิจกรรมเพิ่งมีวันนี้วันแรกบางคนก็อาจจะได้ชุดทั้งชุดไปแล้วนะคะแต่บางคนบอกว่าหนูเพิ่งมี3เหรียญเองหนูไม่ต้องรีบลูกกิจกรรมเขาไม่ได้มีวันเดียวนะคะเขามีหลายวันนะคะ โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god ท่านผู้ชมงงฉันโอ้ my god อะไรแมลงสาบมาอีกแล้วเดี๋ยวฉันมาบอกเลยว่าฉันเกลียดมากฉันไม่ปลื้มวันนี้เจอ2ตัวแม่งยิงแม่งเลยดูตัวดันไปก่อนนะคะดันขอไปยิงมาก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเมื่อกี้ฉันเปิด ให้มันดูดเสียงดังสุดท่านผู้ชมได้ยินเสียงฟืดดังมากนะคะประหนึ่งว่าชิวท็อกหมดไปครึ่งกระป๋องนะคะ ตอนนี้กลิ่นอบอวนมากค่ะ ตายค่ะแบบตัวเบ้งมากเลยมึงบ้าหรือเปล่ามาปีนอะไรตรงนี้ นี่ถ้ามีปืนอารมณ์ในมือนี่มันยิงหมดแม็กเลยเนี่ยค่ะ ก็รีวิวนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ เป็นคลิปสั้นเตะบอลฟิวฟิวฟิวนะคะ ก็โอ๊ยตายแล้วเหม็นเหม็นกินยาฆ่าแมลงมาก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย คุณผู้ชมคะแนะนำนะคะว่า ชิวทอกภาวากาศนะคะไร้กลิ่นกำจัดยุงลายนะคะภาษากลิ่นรบกวนนะคะ มันบอกว่ากำจัดยุงลายนะคะ มันไม่ได้กำจัดแมลงสาบนะคะ ฉีดแล้วแมลงก็แค่ดิ้นนะคะแมลงยุงอาจตายแต่แมลงอาจจะแค่ดิ้นนะคะแมลงสาบยิงไปมันนอนนิ่งว่ามันตายมันยังดิ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องเอาไม้กวาดฟาดนะคะ หลายๆคนอย่ามาทำตัวรักสัตว์บอกว่าอุ้ยตายแล้วพี่เอ็มโหดจังฟาดแมลงสาบลองให้แมลงสาบขึ้นบ้านมึงไหมคะลูกลองให้มาไต่ตัวมึงไหมคะลูก คือเกลียดมากอะแบบไม่ไหวจริงๆมันน่าเกลียดจริงอะ แมลงสาบนี่แบบโอ้โหที่สุดแล้วของแมลงจันไรจริงๆถามว่าแมลงชนิดอื่นเกลียดไหมเกลียดตอนเด็กดันกลัวมดเห็นมดแล้วร้องไห้เป็นไงล่ะเก๋ คือตอนนี้แบบกลัวกลัวกลัวแมลงกลัวแบบกลัวแมลงแทบทุกชนิดแล้วอะ ถามว่าผีเสื้อกลัวไหมมองไกลๆอุ้ยสวยงามเห็นแค่ปีกเวลาผีเสื้อบินมาหนูลองจ้องไปใกล้ๆผีเสื้อหนูจะเห็นแบบมือมันมี6มือแล้วมันจะแบบตัวอะไรอะจันไรมึงเกิดมาได้ยังไงแมลงพันเนี้ย โอ๊ยตายตายตาย อ่ะเอาเป็นว่าพาไปดูอะไรมันอัปเกรดเอ๊ะไม่ต้องพาไปดูหรอกมั้งดูกันเองแล้วกันเนาะขี้เกียจพาไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อะไรเขามาต่อยดันทำไม หนีเอาไม่ออกไปมายุ่งกับฉันเอานี่ยิงกันอีกเอาอ่ะตายตายตายประเทศไทยเราเป็นอะไรกันอย่างนี้ ฆ่ากันตาย ต่อยกันแล้วเอาตาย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  หนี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 กลับบ้าน ค่ะ ก็ เข้าสู่ช่วงท้ายรายการเหมือนเดิมนะคะว่า บอกไว้แล้วอย่าปิดนะใครปิดดูไม่จบนี่ฉันแช่งให้แมงสาบขึ้นบ้านจริงนะ ค่ะเข้าสู่ช่วงฝากเพจนะคะ <coughs> ซิตี้ยูฝากอีกรอบนึงครับฝากแม่ง2รอบท่านผู้ชมได้จำได้นี่ค่ะซิยู by M Manage นะคะเห็นไหมเนี่ยหน้าปกเปลี่ยนใหม่เนี่ยสวยงามขนาดเนี้ยเห็นไหมเนี่ยสวยงามอลังการนะอย่าลืมมากดไลค์กันนะคะใครกดไลค์ขอให้เจริญนะคะโอ้ยขอให้เล่นเกม level up คูณ2นะคะอัพเร็วอัพเร็วอัพเร็วนะคะก็ ใครอยากดูคลิปเก่าๆนะคะเข้าไปใน YouTube เข้าไปใน YouTube อยู่ไหน <coughs> เข้าไปใน YouTube นะคะ และก็พิมพ์ว่า จริงๆ พิมพ์อะไรก็ได้ City U by M อุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร ตกใจ อ๋อ เนี่ยช่วงนี้ YouTube มีโฆษณาเยอะเหลือเกิน มีไว้ทำเผือกคำมันอะไร ค่ะ พิมพ์ไปว่า City U อย่างนี้ก็ได้ และคุณก็จะไปดูคลิปของคนอื่น อะไรก็ช่าง ฉันไม่สนใจ แต่คุณต้องดูคลิปฉันด้วย เนี่ยเห็นไหม คลิปฉันก็มี แต่ว่าถ้าให้ชัวร์พิมพ์ไปว่า City U by M Madness ดีกว่าเนาะ อันนี้คือพิมพ์จาก YouTube นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลย แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ก็พอเข้ามาในเพจฉันนะ ก็นี่ตรงนี้มีลิงก์ไว้ให้ คลิกลิงก์เข้าไปเลยนะคะ ตัวละครชื่อนี้อยู่เซิร์ฟนี้ใหญ่ไม่ต้องถามซ้ำกันมากนะ ถามจนกระเทยจะเป็นหมันอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ คลิกไปโลด ก็จะมีคลิปทั้งหมดนะคะ ที่เคยลงไว้นะคะ เคยถ่ายไว้ทั้งหมด 31 คลิปด้วยกันแล้ว รวมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 32 สอนเตะบอลนะคะ มาโดดๆยิงๆ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆกันด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องถามคำถามอะไรซ้ำซากบางครั้ง ถามว่าดันตอบได้ไหม ตอบได้แหละ แต่ก็เบื่อก็เหมือนกับคุณเดินไปบนถนนเส้นทางหนึ่งมีคนทั้งหมด 100 คน คุณเอาโทรโข่งตะโกนบอกไปว่าฉันชื่อเอ็มนะ คุณเอาโทรโข่งตะโกนบอกไปทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกัน แต่มีคนฟังคุณมีเพียงประมาณ 60 คน หลังจากนั้นคุณก็เดินไปตามทางและอีก 40 คนมาถามว่าคุณชื่ออะไรคะ ประมาณนั้นเลยอะความรู้สึกประมาณนั้นเลยอะแล้วมึงถามกู 40 ครั้งเนี้ยอุยตายแล้ว น้ำตาจะไหลนะคะ ก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆด้วยละกันนะคะ ใครแฟนเพจเก่าๆก็ไปตามดูให้หมดนะ ไปตามดูให้หมดทุกคลิปเลยนะ ช่วงท้ายและกงท้ายรายการก็ไปดูซะ แล้วก็รบกวนฝากน้องๆนะคะ เวลามีคำถามอะไรเกี่ยวกับในเกมสงสัยอยากถามพี่ถามได้ แต่พี่ก็ไม่ใช่คนที่เล่นเกมเทพมาก พี่ก็ อาจจะตอบไม่ได้ทุกคำถาม แต่คำถามไหนที่พี่ไม่รู้คำตอบพี่ก็จะพยายามหาคำตอบมาแปะไว้ให้นะคะ เวลาจะถามคำถามดันนะคะ ให้ขึ้นคอมเมนต์ใหม่นะคะ หนูไม่ต้องแบบว่าหนูเห็นพี่ลงรูปใหม่หนูมาโพสตรงนี้นะลูก พี่จะแบบ คืออย่างเช่นอันนี้ หัวข้อคือห้องหนึ่งเข้าได้15คนนี่เนาะกำลังวางแผนเรื่องการทำคลิป และหนูมาคลิกตรงนี้ ถามว่าพี่ชื่ออะไรคะเนี่ยหนูอาจจะโดนส้นตีนพี่ได้นะคะลูก เพราะฉะนั้นหนูขึ้นตรงนี้ใหม่ถามว่าพี่ชื่ออะไรคะ เนี่ยตรงนี้โอเค ขึ้นใหม่มาก็ได้ พี่ไม่ว่าอะไรหรอก หนูจะขึ้นมาเป็น100คำถามก็ได้นะ แต่ถ้ามึงถามคำถามซ้ำเดี๋ยวจะกดลบให้นะคะ อาจจะโดนแบนด้วยนะคะ บอกไปเลย ก็อย่าลืมมากดไลค์กัน โผล่มาในเกมเหมือนเดิม นี่เขามากระโดดในบ้านฉันนะฮะ ย้ายที่นี้ ไม่ต้องการพบปะผู้คน ตอนนี้เป็นกระเทยสันโดษปวดหัวค่ะต้องการนอน อ๋อ ฝากถึงเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนในเกมกับดันด้วยนะคะ 68 คนนะคะ เดี๋ยวจะมีการทำเช็คสถิตินะคะว่า ใครแอดมาเป็นเพื่อนและไม่ออนนะคะ ใครแอดมาเป็นเพื่อนแล้ว ไม่มีการอัปเดตอะไรเลยอย่างเช่น add ดันมาเป็นเพื่อนนะคะ add มาเป็นเพื่อนตอนเลเวล10นะคะ ก็ยังคงเลเวล10อยู่ตลอดนะคะ ใส่ชุดเดิมตลอด มึงไม่มีการอัปเดตอะไรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามึงเป็นบุคคลตายแล้วนะคะ กูจะเอาไปฝังให้นะคะ เพราะฉะนั้น รบกวน ทำตัวขยับสักนิดหนึ่งนะคะ ออกมาเต้นกันสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็เนาะ 5 ทุ่ม 43 ก็ good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะอย่าลืมดูคลิปเก่าอย่างที่บอกไปเผื่ออะไรกันนี่เจอในเกมสามารถทักทายกันได้เซิร์ฟมีใหญ่นะคะ แล้วก็ ถ้าพรุ่งนี้หายป่วยดีๆ และอารมณ์ดีหน่อยไม่เจอแมงสาบอัปรีจันไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำการอัดคลิปใหม่เพิ่มเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ก็ บวกมือเนี่ยวะ บวกมือโอเคค่ะ บ๊ายบายลาก่อนนะคะ ฝันดีค่ะ